Student Care ผู้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและบริหารจัดการสถานศึกษา ขอแนะนำฟังก์ชันใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้จ่ายภายในโรงเรียนให้กับนักเรียน คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยฟังก์ชัน Student Pay ที่ตอบโจทย์สังคมยุคไร้เงินสด ด้วยระบบ Student Pay นี้ นักเรียนสามารถใช้บัตรนักเรียนหรือใช้แอปพลิเคชันสแกน QR Code ที่ร้านค้า เพื่อซื้อสินค้าทั้งร้านค้าสหกรณ์และร้านค้าโรงอาหาร นักเรียนสามารถเติมเงินได้ที่จุดเติมเงินในโรงเรียน และเติมเงินผ่านโมบายแบงกิ้งได้ทุกธนาคาร ผู้ปกครองสามารถเติมเงินให้นักเรียนผ่านโมบายแบงกิ้งได้ทุกธนาคาร ผู้ปกครองทราบการใช้จ่ายของนักเรียนทันทีผ่านแอปพลิเคชัน และระบบสามารถรองรับการทำงานได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เมื่อระบบอินเทอร์เน็ตมีปัญหา ขอแนะนำวิธีการเติมเงินผ่านโมบายแอปพลิเคชัน
นอกจากนักเรียนจะสามารถเติมเงินณจุดเติมเงินที่โรงเรียนแล้ว ท่านผู้ปกครองยังสามารถเติมเงินให้นักเรียนผ่านโมบายแอปพลิเคชันได้เช่นกัน โดยทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ 1. เลือกเมนูกระเป๋าเงิน 2. เลือกชื่อนักเรียนที่ต้องการทำการเติมเงิน 3. กดที่ปุ่มเติมเงิน 4. เลือกจำนวนเงิน หรือระบุจำนวนเงินที่ต้องการเติม จากนั้นกดที่ปุ่มตกลง 5. ระบบจะแสดง QR Code สำหรับเติมเงิน ให้ท่านผู้ปกครองเลือกที่ปุ่มบันทึกภาพ QR Code เพื่อบันทึกภาพ QR Code ไปยังโทรศัพท์มือถือของท่าน 6. หลังจากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Mobile Banking ที่ท่านใช้บริการเพื่อทำการเติมเงิน ท่านผู้ปกครองสามารถเติมเงินผ่านระบบ Mobile Banking ของธนาคารต่างๆ ได้ทุกธนาคาร แต่ไม่สามารถเติมเงินผ่าน Wallet อื่น ๆ ได้ เช่นแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือ True Wallet เป็นต้นค่ะ 7. เมื่อเปิดแอปพลิเคชัน Mobile Banking ทางโทรศัพท์มือถือของท่านผู้ปกครองแล้ว ให้ไปยังเมนู สแกน หรือสแกนจ่าย จากนั้นกดปุ่มรูปภาพในหน้าสแกนเพื่อเลือกภาพ QR Code ที่ถูกบันทึกไว้ 8. ทำการสแกน QR Code เพื่อเติมเงิน หลังจากนั้นระบบจะทำการแจ้งเตือน รายการเติมเงินไปยังเมนูอื่น ๆ ในแอปพลิเคชัน Student Messenger ของผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ
การซื้อสินค้าร้านค้าสหกรณ์และโรงอาหาร นักเรียนสามารถชำระค่าสินค้าผ่านระบบ Student Pay ได้ 2 วิธี 1. ชำระผ่านบัตรนักเรียน 2. ชำระโดยการใช้แอปพลิเคชัน Student Care สแกน QR Code ของร้านค้า และทุกๆการใช้จ่ายของนักเรียนรวมทั้งยอดเงินคงเหลือ ท่านผู้ปกครองก็จะได้รับการแจ้งเตือนเช่นกันค่ะ